บางทีลูกค้ามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็ไม่ได้เปลี่ยนให้เขาก็มีลูกค้ามาใช้บริการดูน้ำมันรถเขาก็มีนะอันนี้มันนิสัยของช่างอะมันแต่ละคนมาแตกต่างกันนะทุกคนแต่ถามว่าใครเก่งกว่าใครมันไม่มีใครเก่งกว่าใครหรอกมันอยู่ที่ความซื่อสัตย์ความซื่อตรงของเรามากกว่านะว่าเราจะเดินทางนี้ยังไงนะครับเชื่อสวัสดีครับทุกคนผมช่างกิจนะครับวันนี้จะพามาอัปเดตร้านช่างกิจนะทุกคนว่าตอนนี้มีงานอะไรบ้างนะครับที่ร้านเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวมาดูกันมาอัปเดตกันนะว่า อ่างช่างกิจมีงานหรือเปล่านะทุกคนตอนนี้ก็ออกมาทำร้านของตัวเองนะเข้าสู่เดือนที่สองนะทุกคนถ้าครบประมาณวันที่หกเดือนหน้านะจะครบสองเดือนในการเปิดร้านนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันตอนนี้เป็นไงบ้างนะครับ ตอนนี้ที่ร้านก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะรกนะทุกคนก็เริ่มมีงานเข้านะครับตอนนี้ล่าสุดก็มีเจ้าตัว ซี บี อาร์ เข้าทั้งหมดสามคันนะครับก็มียกเครื่องก็มีนะครับแล้วก็ทำในเรื่องของระบบคลัตช์นะครับแล้วก็มีเจ้าตัว Exciter สองคันนะครับ Exciter ถือว่าเป็นอาการค่อนข้างหนักนะทุกคน Exciter รถตัวนี้ต้องบอกว่าใช้งานหนักนะครับแล้วก็หนักขนาดไหนทุกคนมาดูเจ้าตัวโครงหักนะทุกคนโครงหักนะเวลาออกตัวเนี่ยมันจะสั่นนะทุกคนอ่าตอนแรกนึกว่าเป็นที่ชุดคลัตช์นะพอมาลื้ออ่ามาลื้อเสร็จสับเรียบร้อยเป็นที่เจ้าตัวโครงโครงหักนะครับแล้วก็ตัวหูยึดอ่าหูยึดเครื่องนะทุกคนตอนนี้หักด้วยนะทุกคนก็น่าจะเกิดจากการชนการกระแทกนะครับเพราะว่ารถอ่า พวกนี้ใช้งานหนักนะทุกคนสำหรับ Exciter สองคันนะครับก็งานยกเครื่องนะเดี๋ยวจะพามาดูเครื่องตัวนี้มีอะไรบ้างนะที่ร้านช่างกิจนะเนี่ย ใครที่ชอบงานเครื่องนะตอนนี้รื้อมาเสร็จสับเรียบร้อยตอนนี้ยังไม่ได้ล้างนะทุกคนเดี๋ยวช่างกิจจะทำการล้างให้สะอาดหมดจดแล้วก็เปลี่ยนประเก็นใหม่ทั้งหมดนะทุกคนมีเครื่อง Exciter สองเครื่องนะเนี่ย Exciter สองเครื่องแล้วก็ตัวนี้เป็นเครื่อง ซี บี อาร์ ซี บี อาร์ คันนี้น่าจะตัวลูกปืนวันเวย์แตกนะทุกคนเพราะว่าเวลากดสตาร์ทแล้วเนี่ยตัว ไดสตาร์ทหมุนฟรีนะทุกคนหมุนฟรีน่าจะเป็นตัวลูกปืนวันเวย์แตกแล้วก็ตัวชุดคลัตช์ อ่า ซี บี อาร์ เกือบทุกคันนะทุกคนที่เข้ามามีอาการคลัตช์ลื่นทุกคันเลยต้องแก้คลัตช์ใหม่แล้วก็ตัว เสื้อคลัตช์โยกแบบนี้ทุกคันนะทุกคนตัวนี้ก็ต้องทำการแก้ไขใหม่นะสำหรับเจ้าตัว ซี บี อาร์ นะก็มีงาน ด่วนๆได้หลายคันนะทุกคนตอนนี้ก็รื้อเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะทำการสั่งอะไหล่นะครับ เจ้าตัว Exciter คันนี้ อ่าคันล่าสุดคันนี้ต้องบอกว่า มีอาการน้ำเข้าเครื่องด้วย อ่าไม่ใช่น้ำเข้าเครื่องน้ำในหม้อน้ำแห้งแล้วก็น้ำมันเครื่องเข้าอ่าห้องเผาไหม้น้ำมันเครื่องเข้าไปแทนอ่าน้ำนะทุกคนก็สงสัยอยู่แปลกเหมือนกันว่าเกิดขึ้นได้ยังไงนะสำหรับ Exciter คันนี้และที่สำคัญอีกคันหนึ่งคันที่มาก่อนหน้านี้ ต้องบอกว่า อ่าช่างคนที่ทำก่อนหน้านี้ก็น่าจะแบบอ่ายังไงล่ะช่างกิจไม่รู้นะตัวรถกำลังอัดต่างๆตัดทิ้งเจียออกทั้งหมดนะทุกคนแล้วก็ทำให้ตัวประคองโซ่แตกทั้งหมดนะครับอ่าตัวประคองโซ่แตกทั้งหมดดีนะชุดก้านยังใช้ได้นะครับตัวนี้ก็ก้านยังใช้ได้เดี๋ยวช่างกิจจะทำการล้างแล้วก็ อ่าไล่สั่งอะไหล่นะทุกคนตัวนี้ก็เป็นชุด อ่าของ Exciter นะครับ Exciter M slash ตัวเก่านั่นแหละตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ สังเกตดูน้ำมันเครื่อง เข้าอ่ามายังอ่าเสื้อสูบนะทุกคนมาแทนน้ำนะนี่เป็นรอยน้ำมันเครื่องเข้านะทุกคนอ่าสุดยอดไหมสุดยอดไหมเสื้อสูบก็ถือว่าเป็นรอยแต่ก็ยังเป็นได้มากนะครับแต่ก็ทำการเปลี่ยนนะลูกค้าสั่งให้ทำการเปลี่ยนนะครับ นี่คือชุด อ่ามัดไฟตัวนี้ช่างกิจก็ น่าจะ สงสัยว่าตัวนี้ก็น่าจะเสียเพราะว่าอาการของเจ้าตัว Exciter คันนี้ก็คือแบตไม่ชาร์จด้วยนะทุกคนแบตไม่มีเดี๋ยวจะลองเช็คอีกครั้งนึงว่ายังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับตอนนี้ก็งานจุกๆก็มีอยู่สามเครื่องนะทุกคนก็กำลังที่จะรื้อแล้วก็ทำการสั่งอะไหล่นะครับอะไหล่ช่างกิจสั่งเป็นอะไหล่แท้ทั้งหมดนะทุกคนเพราะว่ารถพวกนี้ ถ้าใส่เป็นอะไหล่เทียมน่ะยังไงก็ไม่ทนแล้วก็ถ้าซ่อมน่ะยังไงก็ไม่ทนเพราะว่าดูจากสภาพแล้วเนี่ยเขามีการแก้ไขมาตลอดแก้ไขมาตลอดแล้วก็งานมันไม่จบงานมันไม่จบนะทุกคนเพราะว่าไม่ทำการแก้ไขให้ดีเลยนะตอนนี้ช่างกิจก็ สั่งอะไหล่ใหม่ทั้งหมดนะเป็นของแท้ทั้งหมดนะครับสำหรับเจ้าตัวยามาฮ่านะทำยามาฮ่า อ่าช่างกิจบอกตรงนะว่าช่างกิจได้ส่วนลดค่าอะไหล่อยู่ประมาณอ่า ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะตัวนี้ก็เป็นอ่าส่วนที่ อาจจะมาทดแทนค่าช่างเลยนะเพราะว่าช่างกิจไม่ได้คิดค่าช่างเยอะนะสำหรับในรถยามาฮ่านะเพราะว่าช่างกิจได้สิทธิ์ในการสั่งอะไหล่ที่มีส่วนลดนะช่างกิจก็ไปเอาตรงนั้นแทนนะครับตัวนี้ก็ save ให้ลูกค้าลูกค้าก็ไม่ต้องจ่ายค่าแรงเยอะนะตัวนี้ก็ต้องทำความเข้าใจนะครับในเรื่องของอะไหล่ต่างๆของเวฟอ่าตระกูล Honda ต่างๆก็มีครบนะทุกคนลูกโป่งลูกปืนโซ่สเตอร์แล้วก็มีพวกน้ำมันเครื่องโมตุนแบตเตอรี่นะสายพานมีครบนะทุกคนเครื่องมือก็มีครบนะครับแล้วก็ตัวหุ้มเบาะผ้าหุ้มเบาะก็มีครบเกือบทุกรุ่นนะทุกคนเป็นผ้าหนังแบบเดิมนะตอนนี้ก็หุ้มได้นะครับเกือบทุกรุ่นนะครับพวกนี้ก็เป็น อะไหล่ที่สต็อกไว้สำหรับเจ้าตัว ซี บี อาร์ นะครับ ซี บี อาร์ แล้วก็รถตระกูล Yamaha เพราะว่าเดี๋ยวจะมี ซี บี อาร์ เข้ามาเยอะมากนะครับแล้วก็มีในรุ่นของ Yamaha ในรุ่นของ Exciter เนี่ยเข้ามาอีกเยอะมากนะทุกคนตัวนี้ก็ยังต้องเริ่มทยอยแก้ไขไปก่อนนะดูชุดสีจะกิดลือไว้เหมือนขยะเลยโอ้ตัวนี้เดี๋ยวจะทำการแก้ไขให้ลูกค้าแล้วก็ใส่ตัวน็อตตัวคลิปต่างๆให้แน่นให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาน่าจะ เขาใส่ cable tie รัดตลอดเลยนะทุกคนตัวนี้ก็เป็นตัวสีแดงนะครับพวกนี้ก็เป็น ในเรื่องของอะไหล่เก่านะทุกคนเดี๋ยวช่างกิจจะให้ดูว่าเขาทำยังไงตัวนี้เป็นตัวฟัน นะโซลาดินของตัว Exciter คันก่อนดูปกติมันจะต้องมีตัวลดกำลังอัดติดมาด้วยนะแต่ เขาไม่ชอบมั้ง คนก่อนเขาไม่ชอบมั้งเขาเลยเจียออกเลยให้มันเหลือแค่ตัว ฟันโซลารินอย่างเดียวนะทุกคนก็ถือว่าสุดยอดช่างเหมือนกันนะสำหรับการทำนะครับเนี่ย เป็นเสื้อตัวเก่าสตาร์ทนี่ดังตักตักตักเลยนะตัวคันเมื่อวานเนี่ยสตาร์ทแล้วควันออกนะทุกคนแล้วก็ตัวนี้ก็เป็น พวกชุดคลัตช์ของเจ้าตัว ซี บี นะ ซี บี สี่ ห้า หก คันคลัตช์ลื่นนะทุกคันเลยนะทุกคนต้องแก้ปัญหาคลัตช์ลื่นนะครับแล้วก็พวกนี้ก็เป็นยางตัวนี้ก็ยางเตรียมไว้ใส่เจ้าตัว Exciter นะครับแล้วก็ยางที่รอให้ลูกค้ามาใส่นะครับแล้วก็พวกชุดล้อชุดผ้าเบรกโช้คต่างๆก็มีประมาณนี้นะครับส่วน ฝั่งทางด้านนี้ก็มีในเรื่องของรถที่ขายไปแล้วนะทุกคนตอนนี้ไม่รู้ว่าจะทำอะไรบ้างนะทุกคนเพราะว่ารถก็ขายไปแล้วแต่ยังไม่ได้ไปโอนยังไม่มีเวลาไปโอนนะทุกคนรถสี่คันนะอยู่นี่สองคันแล้วก็อยู่ข้างหลังอีกสองคันคันนู้นก็ขายไปเป็นที่เรียบร้อยนะก็รอไปโอนให้ลูกค้านะแต่ยังไม่มีเวลาไปโอนนะทุกคนตอนนี้ก็มาเร่งในเรื่องของซ่อมรถให้ลูกค้าก่อนเพราะว่าลูกค้าต้องการใช้รถนะครับคันนี้ก็มาใหม่อีกมาเมื่อเช้าเอ้ยมาเมื่อวานนี้ก็อาการคลัตช์ลื่นเหมือนเดิมนะสำหรับ ซี บี อาร์ อ่าก็ทำการเปลี่ยนเจ้าตัวคลัตช์แล้วก็เสื้อคลัตช์แผ่นคลัตช์ต่างๆใหม่นะครับก็แก้ไขปัญหาไม่ยากนะทุกคนเพราะว่าลูกค้าสั่งเปลี่ยนนะครับเงินถึงก็ เบิกของใส่อย่างเดียวก็จบนะทุกคนก็เป็นการแก้ปัญหาที่ตรงจุดก็จะรวดเร็วนะครับเราไม่ใช่แบบ ซ่อมนะทุกคนบางคนบอกว่าเอ้ยช่าง ทำไมไม่ซ่อมอ่าทำไมไม่ซ่อมก็บอกเลยว่าซ่อมยังไงมันก็ไม่เหมือนเปลี่ยน ถ้าพังมาเปลี่ยนก็จบนะทุกคนเพราะว่ารถลักษณะแบบนี้ใช้งานหนักเราก็ต้องดูลักษณะการใช้งานของรถด้วยไม่ใช่ว่ารถขับวันหนึ่งสิบยี่สิบโลอย่างนี้ก็สามารถซ่อมได้นะแต่ถ้าใช้งานหนักๆเนี่ยซ่อมยังไงมันก็ไม่คุ้มนะทุกคนเพราะว่า ต้องบอกว่า เบิกใหม่ใส่จะดีกว่านะทุกคนในเรื่องของช่างนะทุกคนอันนี้บางคนก็ ตำหนิช่างกิจนะว่าเอ้ยเก่งมาจากไหนวะโน่นนี่นั่นเป็นช่างเมื่อวานนี้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็มีหลายๆมีคนที่ตำหนิช่างกิจนะก็บอกว่า การเป็นช่างมันเก่งไม่เกินกันหรอกทุกคนอ่ามันเก่งไม่เกินกันหรอกทุกคนมันเก่งทุกคนมันสามารถหาความรู้เพิ่มเติมได้นะทุกคนแต่ ช่างที่ อ่าไม่ใช่ไม่ใช่โจรช่างที่ซื่อสัตย์ช่างที่อ่าทำดีที่สุดน่ะมันหายากนะทุกคนอย่างเช่น บอกว่าอะไหล่แท้เราก็ต้องใส่อะไหล่แท้พังจุดนี้เราก็ต้องแจ้งลูกค้าว่าจุดนี้นี่คืออ่าความซื่อสัตย์ของช่างนะช่างกิจเคย เห็นมาหลายคนแล้วตั้งแต่สมัยฝึกงานช่างกิจไปอยู่ ศูนย์บริการรถขนาดใหญ่รถยนต์เนี่ยก็อยู่กับ ลูกพี่เนี่ยก็ เรียนรู้นิสัยบางทีลูกค้ามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็ไม่ได้เปลี่ยนให้เขาก็มีลูกค้ามาใช้บริการดูน้ำมันรถเขาก็มีนะอันนี้มันนิสัยของช่างอะมันแต่ละคนมาแตกต่างกันนะทุกคนแต่ถามว่าใครเก่งกว่าใครมันไม่มีใครเก่งกว่าใครหรอกมันอยู่ที่ความซื่อสัตย์ความซื่อตรงของเรามากกว่านะว่าเราจะเดินทางนี้ยังไงนะครับเชื่อว่าอนาคตจะเป็นสิ่งพิสูจน์ให้หลายคนเองนะว่าเราเก่งหรือไม่เก่งเราดีหรือไม่ดีนะไอ้นี่หลายๆคนก็มีบางคนที่ตำหนิช่างกิจนะอ่าช่างกิจแต่ช่างกิจไม่ตอบโต้หรอกแต่ก็ อ่าอยากให้รู้นะว่าการเป็นช่างเนี่ยมันไม่มีใครเก่งกว่าใครหรอกมันสามารถเรียนรู้แล้วก็มันมีประสบการณ์มันมีปัญหาที่เกิดขึ้นใหม่ตลอดในอนาคตนะต้องเรียนรู้ไปตลอดมันไม่จบไม่สิ้นหรอกไม่มีใครเก่งกว่ากันหรอกแต่ที่สำคัญนะต้องซื่อสัตย์กับลูกค้านะครับอะไรแท้คืออะไรแท้ราคาแท้คือแท้พังจุดไหนซ่อมจุดนั้น นี่คืออ่าสิ่งที่ช่างกิดตั้งใจทำไว้นะทุกคนเพื่ออนาคตต่อไปนะซ่อมรถคันเดียวมันไม่รวยหรอกทุกคนซ่อมรถคันเดียวไม่รวยหรอกถ้าเรา อ่าซ่อมไปเรื่อยๆนะมันถึงจะรวยนะมันซ่อมคันเดียวมันไม่รวยหรอกเราไม่ต้องหวังว่ามันจะรวยอะไรมากมายหรอกซ่อมรถนะแต่อ่ามันอยู่ที่ความชอบความซื่อสัตย์แล้วก็ความสุขของเราในเวลาทำอยู่กับเครื่องอยู่กับรถอยู่กับน้ำมันเนี่ยมันมีความสุขมันก็ได้กำไรในส่วนหนึ่งนะครับวันนี้ก็มาอัปเดต ร้านช่างกิดประมาณนี้นะทุกคนใครที่มีปัญหาในเรื่องของรถนะไม่ว่าจะเป็น Honda Yamaha หรือว่าอยากเบิกอะไหล่ชิ้นไหนเนี่ยสามารถแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมช่างกิดได้นะครับหรืออยากเข้ามาซ่อมก็สามารถโทรมาสอบถามช่างกิดได้นะครับหรือว่า แอดไลน์มาคุยกันก่อนก็ได้นะครับจองคิวก่อนก็ได้นะเพราะว่าตอนนี้งานค่อนข้างที่จะเต็มร้านนะครับสำหรับ งานซ่อมต่างๆนะครับเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนคลิปนี้ช่างกิดลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ